เช้าวันใหม่กับอากาศที่สดใส แดดเปรี้ยง สิได้ตากข้าวอีกบ่น้อมื้อนี้เนาะ หรือจั่งใดเนาะ ข้าวก็ยังตากบ่เบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุขสำบายดียามเช้าเช้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้น่าจะหกโมงนี่ล่ะ หกโมงกว่าๆเนาะ โอ้ย ขี้คร้านไล่เดะ กินไปสิ ดูแสงนะงามงามพี่น้องเอ้ย ขึ้นไป ต้นงิ้วต้นหยังกะ เหลือนาแปดไร่เก้าไร่นี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเกี่ยว เออ ก็สิเกี่ยวให้มันแล้ว เกี่ยวให้มันแล้วแล้วก็สิกู้ กู้แล้วก็สิปั่นเลยมื้อนี้ แล้วว่าแล้วก็โทร อั่น ตามรถก่อน ไผปั่นข้าววะ แสงแรกของวัน สดชื่น คันเจอจั่งซี้น่ะ ทางแห้งอยู่บ่น้อเนาะ ว่าสิเอารถใหญ่เข้าเมืองนี่ หรือมอเตอร์ไซค์ดีวะ ทำไม ฮะ ทำไม ฮะ เพียก อีเพียก ทำไม อีเพียก เพียกน้อย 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 เพียกน้อยจะลงมากับไผ ฮะ มันแสบได้เผือกนี่ โอ้ย ทั้งกู้ทั้งมัดนะมื้อนี้ เออ ใครแต่ในพายกับในนี้ ตรงนี้นะเกี่ยวแล้ว แล้วก็กู้ขึ้นเลย เกิดหยังขึ้นวะ บ่ได้เกิดหยังแหละ จะลงมาเกี่ยวข้าว เออ มีแป้งนำ โอ้ย ทาแป้งก่อน ตัดภาพมาหมุนออกลอกคักปานหยัง อาบแป้งก่อนพี่น้อง อย่าหน้าดำ ฉันไม่ได้เศร้านะ อย่ามาเศร้ากับฉัน ด้านนั้นก็สิเป็นเจ๊ดำเกี่ยวข้าวกับลูกชายลูกไผ่ อย่ามาชอบฉันนะ ป๊าด ตัวน้ำหลายปานนี้ติสูมื้อวานนี่บ่ บ่ มันบ่มีปลาแล่นบ่ หือ ทำไม หือ เป็นหยังน้องดาว อืม สิมาเกี่ยวข้าวนี่แหละ
สวัสดีป้าลุง
อ่ะแนมมึงกล้อง โอ๊ย ทำไมหน้าเศร้าอย่างนั้นน่ะน้องดาว ยายเงิ่งน่ะแล้วแหละบอ
แล้วแล้ว
อืม ดีมากเลย
อารมณ์บ่จอยมื้อนี้ก็เลยน่าเศร้า
อืม <laughs>
<laughs>
อันยังของมึงฮีปึก อีเผือก เผือกอย่าไปใกล้มัน เบิ่ง
ลากไปไกล
ไปด่าอีเผือกก่อน
โอ้สวยนะคิดด้วยใจได้ว่าลบ ตัวครับ
เผือก มึงระวังเขี้ยวคือมันเด้อ ดึกดื่นถือขึ้นมาได้รับได้นอน หาหลอดเซิง เพียกน้อย แม่ใหม่ <laughs> เพียกน้อย อีเพียก มึง เอา <laughs> น้องดาว โอ้โห เอียงมาสู น้องดาวมาเกี่ยวข้าวช่วยพ่อเฒ่ามื้อนี้ เออ เพิ่นแล้วแล้วข้าวสุกเพิ่นน่ะ
อืมยังแต่คัน
รวดเร็วทันใจ มึงไปถ่ายคลิปไปเกาะ ฮีปึก
ดาว่าเป็นเปิดถิ่มเออ
อ่าฮะ สายหารถทางห้างเมื่อเช้านี่เด้
อ้าวผ่าเลยภาษาแบบ
ถ้าตื่นสายเราก็เลยถ่ายเอาเฮา
ถ่ายดาว่าจะลงมือนี่ว่า
รถทางห้าง
เปิดพักยาลงถิ่มไปแล้ว
ทางขยะกับบ่เรือ
เออกูไม่คลิปเลยโว้ย
หนาว
แน่นอน
นั่นโทรศัพท์
อ้าว ทีมงานไปใส่เบิด
ทีมงานหาไปใส่หมดจ้า
จอยโทรเร็วๆ มือขวากู
ผู้รามีเด็กคือบ่เห็นมา
พอเท่ามีสากผาบ่หายลงมาดอก เหลือในเดียวหนึ่ง เขียนแล้วก็คนมื้อนี้ พี่น้องจ้า
เออคนก่อนแล้ว
เนาะ
อืม อืม
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปตากข้าวอีก ยักสิบกระสอบว่ากูสิเป็นลม
ไม่ได้ โอ้ยสิบสอบกะตีนเกียบไปเกียบมาแล้วก็แล้วหลับเช้าเฮ็ดลงบาง
มันบ่แห้ง <coughs>
ข้าวที่ห้าเด็กยังบ่แห้ง
นางจัดการโทรแล้ว
นั้น ข้าวแห้งกับข้าวบ่แห้งผัดปนได้อยู่
แม่นมันก็ดำ
มาจากข่าวแล้วคุณอาเรียกเนี่ย
อืม มากินอยู่พี่
มากินอยู่พี่ มากินอยู่พี่ กิน กินหมูกระทะได้
มากินอยู่พี่ มากินอยู่พี่
ได้เอาไปเลย เออ
สิบนาที
พี่ตัวเท
อืม มันไผนะ
น้องดาว ผู้บ่าวโทรมาเล่นอยู่บ่
มันบ่มีเน็ตเฮา
เบิดแล้วเฮาน่ะ
เปิดแล้ว
บ่รู้
บ่
เน็ตเฮาเบิดบ่มีไผโทรมาดอก
อืม
คันอันนั้นคันเน็ตเฮายังกะอันนั้นโทรมาได้เลย
ใช้เฟซตัวใด
ฮัลโหล
เฟซแต่ที่ว่าเฮาแชตหาเจ้าอันเด้
มาไว้ มามานั่ง ด่วนด่วน มามัดข่าวคู่ข่าวปัดข่าวนี่
อันนั้นถ้าลิ้นเฟซตัวหนึ่งค่ะ
ไผจอย
ลุง
หึ
ลุง ตั้งแล้ว
ป๊าดโตอีน้องนี่โทรนั่นโทรนี่โทร <laughs>
ทีมงานพี่น้องเอ้ย
อ๋อเกี่ยวข้าวกับน้องดาวก่อนเด้อพี่น้อง จะต่อใหม่หลานสาวบ่มีอั่นบัตรเติมเงินพี่น้อง ย้านย้านหลานสาวบ่มีผัวนะย้านหลานสาวบ่ได้ผัวพ่อเฒ่าก็เลยเติมให้เมื่อกี้นี้ซาวพันกีบ อืม พอสิได้ผัวอั่นนำเขาแหน่
เข้าใจแล้วบ่ท่า
ได้ขอบใจเด้อผู้เฒ่าว่าซั่น ที่สิให้หลานมีผัว
<laughs>
จะเอาจะปวดน้องดาว
จะเว้าเองอันน่ะเฮาบ่ได้เว้า
<laughs> เจ้าเอง
เราไปทานแล้ว
ลงมาแต่โดนแล้วบ่ดาว
มึงถ่ายคลิปบ่
มันสี่ห้ามื้อล่ะ
เก้ามือพอดี
บ่ต้องมัดดอก
ได้ได้
ว่างเลยนะ
วางบนผ่อน
ไวๆนะน้องดาว
สบายดีป่าลุง
น้องดาว
สบายดี ครับปวดตัวดาว นะ สบายดีป่ะลุงฝากกดติดตามช่องป่ะลุงหน่อยเด้อ
โอ้ย
แม่ก็ไป
เกี่ยวในมือนี่แหละ เออ
เนี่ยมันสีเหลืองเลย
แจ๋วแจ๋ว
เออ
อย่าตาย
น้องดาวไวๆ
สบายดีป้าลุง
น้องดาว
บ่มีหยานะบ่ต้องมาป่าลุงดอกหั้นละเกี่ยวหั่น
หักภาษาเรา
เออ
สะบัดเฮาสิลูก ลืมหรือยังท่าสะบัด
สบายดีป้าลุง
หือ
ถ้าเจ็บคอแล้วบอกว่า
<laughs> อาเจ็บคอแล้วว่าซั่น
ข้อสิรุดโบกเลย
น้องดาว
น้องดาว
โอ้ค่ะเลย ก็เราสบายดีสบายดีป้าลุง
น้องดาวเริ่มแล้ว
เออภาษาเราขากว่ะ
ครับไป
ผู้ไทยขมวน
แม่น คือเดียว
โอเค เขตไม่เฮาข้าเฮา
คือเดว
บ่ได้ว่านี่นะ
คือเดียว
มาไก่เฮาเนาะน้องดาว
เขาว่าคือเดียวเขาบ่ได้ว่า
คือเดียวเออเวนคือเดียวคือเดียว
คือเดว อีโพอีเบะ
ของแท้
เฮ้ย บ่ของเฮาบ่คือกัน ให้ขยองบ่คือกันนั่นนะ
เมื่อคืนนี่ปวด เอ้อ ปวดแขนพี่น้องเอ้ยแบบว่าสาก สากแบบ
อย่า
<laughs>
อย่าจวดจ้า
อา สาก
บ่ขนาดบ่เคย
เออ ขนาด โอ๊ย แนวนี้แหละมันบ่เคย บ่เคยสากมันเลยปวดแขน ตื่นเช้ามาแล้วปวดแขนนะ
บ่ม่วนแด้แบบเมื่อวาน
อืม
มาคนในก็หาอีกสอง หมานี่คืออยาก
ขับรถไถพาพี่ประชามาคืนอย่ามันนั่งรถนั่งรถตาย
อืม อุดหนุน อุดหนุนแม่ค้า
นะ
ทำอิฐนั้นได้ละหกสิบ บ่ได้จกถุง มาเสียไปอีกหลายปานใดนะ
เสียไปอีก สามสิบ
เออ
เสียไปอีกสามสิบพัน
อืม
เมื่อกี้นะอยู่คืนอยู่อับสองร้อยล้านเมื่อคืน ได้สองร้อยล้านบาท แก้ว
จักสิว่าแนวใดเนาะ
แม่นนะ
มือซ้ายเรานี่เขี่ยหนีเลยแม่นบ่
คือเก่ามือสายเขากับบ่ขี้
หึ เออ เขี่ยหนีเลย ไปแต่เราสองคน มันเป็นหวยขูดพี่น้องเอ้ย แบบ
แม่น
ลุ้นพอ พอม่วน
แม่น แบบหายเครียดก็ว่าได้
อื้อ
เฮ็ดให้เฮฮาแล้วก็มีความสุข
แม่น ลุ้นกันตายว่าตายเป็น
แม่น จากเครียดๆนี่ หายเครียดเลยแต่ว่าพอ
อืม
ม่วนแล้วก็
อืม
แต่ว่ามันลุ้นเนาะมันลุ้นว่า
จะดึกจะดื่นแล้วก็ไปปลุกแม่ค้าขึ้นมาขูด <laughs>
โอ้ยข้าเสนอ
อืม
บ่ตาขูดบ่เพิ่นว่า
อืม
เอ๊ะจะขูดยังไง
อืม
ชวนเลยจะขูดยังก็บ่ฮู้
<chuckles>
แล้วเอามาขูดก็ขูดเด้อ
อืม
บ่ตาก็ตอบตกลงเลยเลยเนาะ
แล้วมาขูดหวย แม่น ขูดหวยเห็นว่าเขาเคยขูดนำเพิ่น
หน้ากันค่ะ
ร้อนแรงพี่น้องเอ้ย ลงมา แช่น้ำห้วย จักเล็กจักน้อย เย็นสบายเลย น้ำเย็นเย็นพี่น้องเอ้ย น้ำไหล อ้าวเฮ้ย เฮ้ย หอยกาบกี้ <coughs> เกี่ยวข้าววันสุดท้าย ใครที่ไม่ได้มาจะเสียใจ เพราะจะไม่ได้เกี่ยวแล้ว เบิดข้าวสุกแล้วพี่น้อง หนูดาว ลมหายใจ <coughs> ฮะกับเก้าโมงกว่า สะบัดแดดกระดอกกระเดียแท้ อ่ะ โพด
สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
โอ้ย โพด น้องอำน้องออน
ไปดีพี่น้อง เอาสจอยมาเลยลงเลย เอาอยากกินน้ำแล้ววะท่าน
มึงดูตายเนี่ยเอาลงแท้นี่ปวก ปวกกิน อีกบึดเดียวบึดจำบึดบึดจำบึด บึดเดียวบึดเดียว บ่มีน้ำแข็งมาจ่อย เวรกรรม
น้ำบ่ได้จ้า
พี่น้องเอ้ยมาฮอนนี่กระจางล่างครับเพียงสนิทก่อนเดี๋ยวพี่น้องเด้อ ให้พอกันใหม่คลิปหน้า
สบายดีป้าลูก
เอ้า <laughs> เจอกับน้องดาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสะดาว
<laughs>
บ่เลย
อืม
ตามปุ๊บตามปั๊บ
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี
สบายดีพี่น้องป้าลุง
อ้าว